โอ้ยท่านต้องรักข้านะว่าสั้นโอ้คบกันที่ไหนเดี๋ยวชาวบ้านเอาไปลือ <laughs> ละครเด้อพี่น้องเอ้ยละครเด้อ โอ้ย จางใดจางใด
ท่านเรียวโนสุเกะกับท่านอากิระเป็น
ท่านไม่ได้ชอบผู้หญิงเหรออุ้ย อุ้ยสแตมขาสแตมขาอย่าใช้อารมณ์ขนาดนั้น ฟังให้จบก่อนฉันตุ้งติ้งซื่อๆ
หมายถึงผู้หญิงแบบเจ้าไง
เอาไม่ชอบผู้หญิงแบบเธอ
ข้าไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม อุ้ยแสงนะเปิดจอใหญ่เลยพี่น้องค่ะ
จะเสียใจ
สักวันท่านจะเสียใจ <laughs> ทางนี้นะดูด้านโน้นมาถึงออกแดดแล้วนะฮะ
ออกมานี่เลยนะ
ไม่มีใครมากบอารมณ์ เด็กๆอยู่ข้างใน ยายจ๋านั่งดูละคร อยู่จะอุ๊ย โอ้โอ้อุ๊ยซากุระออกมาแล้วพี่น้องค่ะ เปิดจอใหญ่นะไม่คอมเมนต์นะคะจอใหญ่แบบนี้
ท่านเป็นผู้ชายยังไงเนี่ยทำร้ายผู้หญิงนะคะ
อุ้ยผู้ชายยังไงทำร้ายผู้หญิง
อยากแตะเนื้อต้องตัวเจ้านั้น
อุ้ยไม่อยากแตะเนื้อต้องตัว
เข้าใจผิดอีกว่าข้านั้นชอบเจ้าเพราะผู้หญิงเมืองนี้ก็ต้องการข้าเป็นพระสวา
โอ้ยอย่าเข้าใจผิดนะอย่าเข้าใจผิดนะ
หลงตัวเองสุด
หลงตัวเอง
ๆว่าตัวเองเป็นทหารท่านโชกุน และจะทำอะไรข้าก็ได้งั้นเหรอ
นะความสุขของยายจ๋าพี่น้องค่ะอีหลี